ภายในใจของเขายังมีคุณอยู่ไหม เรามาถามพลังงานไพ่กันนะทุกคน เป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอม คนของคุณ ที่คบหากัน เขามีคุณในใจเขาบ้างไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะเขายังมีคุณในใจไหม คนนี้ของคุณ คนที่คุณรัก คนที่คุณคบ คนที่คุณคุย เขามีคุณในใจไหม เป็นพลังงานโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ เขายังมีคุณในใจเขาไหม เราดูพลังงานกันนะ เป็นคลิปแรนดอมนะ ห้าใบนะ เขายังมีคุณในใจไหม ชาวธาตุดินศกกันมังกร Nine of Pentacles เขาจะมีการเดินทางนะ คนคนนี้ คนคนนี้เป็นคนทางไกลใต้สำรับ คนคนนี้เป็นคนที่สบายสบาย เป็นคนรักอิสระ เป็นคนชิวๆ The Fool เป็นคนที่ไม่คิดเยอะ The Fool The World คนทางไกลของคุณจริงๆ คนนี้เป็นคนทางไกล คนคบคนคุยของคุณ เขาเป็นคนทางไกลคนคนนี้ The World ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เขายังเพ้อฝันถึงคุณ เขายังคิดถึงคุณ เขายังจินตนาการถึงคุณ คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน Seven of Cups เขายังมีความเพ้อฝันถึงคุณตลอดเวลาคนคนนี้ ถึงแม้ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน คุณสองคนมีความขัดแย้งต่อกันบ้าง ใช่ไหม ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Five of Wands เขาเป็นคนที่ กับคุณค่อนข้างที่จะ Eight of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนทางไกลคนนี้เขาจะติดต่อหาคุณนะ คนคนนี้เขาจะสื่อสารหาคุณ เขาคิดถึงคุณ คนคนนี้ คนทางไกลจริงๆ เขารู้สึกดีกับคุณ เขาจะมีการเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอน คนคนนี้ เขามีใจให้คุณอย่างเต็มที่ เขามีใจให้คุณอย่างเต็มเปี่ยม เขาพร้อมที่จะมาดูแลคุณ เขาพร้อมที่จะมา support คุณ นี่คือคนทางไกล เขามีใจให้คุณอย่างแน่นอน